บรรยากาศก่อนถึงเทศกาลยี่เป็งเชียงใหม่ปีนี้นะคะแม้ในเขตตัวเมืองจะเริ่มคึกคักมีการประดับตกแต่งโคมยี่เป็งให้เห็นแล้วแต่ว่าที่ชุมชนบ้านเมืองศาสตร์หลวงตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นแหล่งผลิตโคมยี่เป็งใหญ่ที่สุดของภาคเหนือกลับต้องเผชิญปัญหายอดขายลดลงอย่างหนักเลยค่ะหลายครอบครัวที่เคยมีรายได้จากการทำโคมต่างเริ่มทยอยเลิกประกอบอาชีพทำโคมเพราะว่าความนิยมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยอย่างคุณปราณีปารมีช่างฝีมือทำโคมยี่เป็งวัย 69 ปีค่ะบอกกับทีมข่าวของเราว่าในอดีตเนี่ยหน่วยงานราชการต่างๆและเอกชนมักจะสั่งทำโคมไฟเป็นโคมยี่เป็งเนี่ยแหละค่ะไปตกแต่งสถานที่ในช่วงเทศกาลยี่เป็งซึ่งทำให้เมืองเชียงใหม่สว่างไสวด้วยแสงโคม แต่ว่า ในปัจจุบันนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะพี่น้องประชาชนห้างร้านปรับเปลี่ยนค่ะไปตกแต่งด้วยแสงไฟ LED ให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นเป็นสมัยใหม่มากขึ้นทำให้บรรยากาศการตกแต่งด้วยโคมยี่เป็งลดลงไปเยอะมากประกอบกับเป็นช่วงไว้ทุกข์นะคะประชาชนคนไทยทั่วประเทศทำให้การซื้อขายโคมยี่เป็งไปประดับประดาตามบ้านก็น้อยลงตามไปด้วยทางนี้กลุ่มผู้ประกอบการค่ะทำให้โคมยี่เป็งต่างๆนั้นนะคะอยากวอนขอเลยอยากให้หน่วยงานรัฐในจังหวัดเชียงใหม่หาแนวทางในการฟื้นฟูและก็อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้โคมยี่เป็งได้กลับมาส่องแสงสว่างไสวงดงามอีกครั้งในงามประเพณีเพื่อรักษาเอกลักษณ์และก็เสน่ห์ของวัฒนธรรมล้านนาไว้คู่เมืองเชียงใหม่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะในมุมมองที่ทีมข่าวของเราไปสอบถามเจ้าของร้านแล้วก็สะท้อนออกมาให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะชาวเชียงใหม่ได้เห็นเพราะจริงๆโคมยี่เป็งเนี่ยมันเป็นมนต์เสน่ห์นะคะใครไปเชียงใหม่หลายๆคนเนี่ยชอบไปถ่ายรูปยิ่งเฉพาะตอนกลางคืนที่เป็นเปิดไฟประดับประดาสวยงามยิ่งสวยคือที่ไหนก็ไม่เหมือนที่เชียงใหม่พูดถึงโคมยี่เป็งนะมันสวยงามระยิบระยับแล้วก็เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่อื่นจริงๆค่ะ